ไปเป็นเมนูกระดูกหมูทอดกระเทียมนะ แกงจืดทำเสร็จแล้วเหลือกระดูกหมูทอดกระเทียม อันนี้ก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง อันนี้เปิดไฟแค่6เหรอ
เปิดไฟเบาๆมันจะไม่
เปิดไฟเบาๆ เราต้องรอให้ไฟ ร้อนสักนิดนึงแล้วก็ค่อยตักกระดูกหมูลง โอ้ยร้อนจนเหงื่อออก ร้อนจนเหงื่อออกตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นเหงื่อไหม
ค่ะ
โอ้โห มันร้อนมากนะ อ่ะ ได้ยัง เราจะเทสยังไงให้รู้ว่าไฟมันได้แล้วหรือไม่ได้
มันจะมีควัน
มันจะมีควันขึ้นมา อันนี้ยังไม่มีควันขึ้นมา เดี๋ยวเรารอควันขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาหมูลง อ่ะ ร้อนแล้วแล้วทีนี้เราจะใส่หมูกระเทียมลงไป อ่ะ เอาทำไมหนูถึงไว้ห่างจังอ่ะ กระเด็นใช่ไหมมันจะกระเด็น อ๋อ มันจะกระเด็น แล้วก็ตักทอดทีละอัน นี่ อันนี้สำหรับหนึ่งที่หมูทอดกระเทียมหนึ่งที่ แล้วก็พลิกจนกว่ามันจะสุก พลิกไปพลิกมาจนกว่ามันจะสุกใช้เวลาประมาณ5 นาที 5 นาทีได้ไหม10 นาทีหรือ5 นาที
10 นาที
ประมาณ10 นาทีเลยนะคะ กว่าจะสุก พลิกไปพลิกมากว่าจะสุก พอมันเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง เพราะว่าในนี้อากาศร้อนมาก น้องมันทนได้ยังไงก็ไม่รู้ ร้อนมาก มันไม่เปิดพัดลมสักตัวเลยนะน้องอ่ะ แล้วก็คอยพลิก เวลาพลิกพลิกยังไง คอยพลิก น้องก็จะคอยกลับอย่างนี้จนกว่ามันจะ เกรียมๆนะคะ นี่ใช้ไฟประมาณ5 อันนี้น้องลดเหลือ5แล้ว เพราะว่าน้องบอกว่าใช้ไฟอ่อนๆ ถ้าใช้ไฟแรงไปมันก็จะแข็งเลย จะไหม้ไว
มันไม่สุก
จะไม่สุกดีแล้วก็ เอ้ยดาวพี่บอกว่าให้ทิ้งข้าวเหนียวไป น้องมันเอากลับมาอีกแล้วเนี่ย
จะมากินกับหมู
ไม่กินกับข้าวเปล่าก็ได้มันแข็ง
ไม่มี
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะ ถ้าเกิดว่าสุกแล้วมาดูอีกทีนึง โอ้หน้าตาน่ากินเลย นี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ น้องบอกว่าใกล้จะถึง10 นาทีแล้ว ก็ ให้พี่มาดูนี่ แต่ว่าหนูต้องทอดอีกหนึ่งกระทะนะคะ เพราะว่ามีคนรอทานอีกหนึ่งกระทะค่ะ เพราะว่าถ้าที่ฉันได้ทานอีกคนหนึ่งก็จะอยากทานนะคะ ถ้าไม่ให้ทานก็จะถือถ้วยแล้วให้คุณพี่ไปขอแบ่งนะคะ ขอแบ่ง โอ้ยอันนี้ของฉันจะไม่ร้อนแล้วเนี่ย
อย่าบ่นดูสิก็หนูเอาตามขึ้นไปเลยนะ
อันนี้ใกล้จะสุกแล้วนะจ๊ะ ใกล้จะสุกหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ หมูทอดกระเทียมจ้า เรียบร้อย เมนูวันนี้ก็จะมีหมูทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็มี แกงจืดกระดูกหมู ต้มจืดกระดูกหมูแล้วแต่จะเรียกนะคะ <laughs> อันนี้เป็นกระดูกหมูทอดกระเทียมเมนูโปรดของบ้านนี้นะคะ กินได้ทุกคนค่ะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ กินได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย แต่ว่าถ้าไม่มีฟันก็กินไม่ไหวนะคะ มันเหนียว <laughs> โอเค บ๊ายบาย พรุ่งนี้มาดูเมนูใหม่อีกทีหนึ่ง